อายุ 60 เดือน ทักษะ เลือกวัตถุได้ 4 ประเภท ได้แก่ สัตว์ ผลไม้ ยานพาหนะ เครื่องครัว อุปกรณ์ ของเล่น 4 ชุด 16 ชิ้น สัตว์ 4 ชนิด ผลไม้ 4 ชนิด ยานพาหนะ 4 ชนิด เครื่องครัว 4 ชนิด ขั้นตอนวิธีประเมิน 1. ผู้ประเมิน วางวัตถุทั้งหมด 16 ชิ้น ลงตรงหน้าเด็ก แล้วพูดว่า เลือกอันที่เป็นสัตว์
สวัสดีค่ะน้องสตางค์วันนี้ครูหวานมีของเล่นเยอะแยะเลยเดี๋ยวเรามาเล่นของเล่นกันนะคะ ดูสิอยากให้น้องสตางค์ช่วยหยิบของที่เป็นสัตว์ให้ครูหวานหน่อยค่ะ ค่ะอันไหนอีกนะ
เก็บวัตถุกลับมาวางคืนที่เดิม แล้วสั่งซ้ำโดยเปลี่ยนให้เลือกวัตถุในประเภทอื่น 2. เลือกอันที่เป็นผลไม้
ครูหวานอยากให้น้องสตางค์หยิบของเล่นที่เป็นผลไม้ให้หน่อยครับ อันไหนอีกนะ โอ้โห เป็นผลไม้ทั้ง4ชิ้นเลยเก่งมากๆเลยค่ะ
3. เลือกอันที่เป็นยานพาหนะ
เดี๋ยวน้องสตังค์ช่วยครูหวานหยิบของเล่นที่เป็นยานพาหนะหน่อยครับ ค่ะ โอเค เย้เป็นยานพาหนะถูกต้องหมดเลยเก่งมากเลยค่ะ
4. เลือกอันที่เป็นเครื่องครัว
เอาล่ะหมวดสุดท้ายน้องสตังค์ช่วยครูหวานหยิบของเล่นที่เป็นเครื่องครัวหน่อยครับ ครับ เย้ถูกต้องหมดเลยอันนี้เป็นเครื่องครัวนะคะ
วงเล็บ วางของทั้งหมดรวมกันเหมือนเดิมก่อนสั่งทุกครั้ง เกณฑ์ผ่าน เด็กเลือกวัตถุแต่ละประเภทได้ถูกต้องอย่างน้อย 3 ใน 4 ชิ้น